ด้วยแก่นแท้แห่งตัวตนของพวกเราที่อยู่ในตัวพวกคุณ จะทำให้พวกคุณรู้ว่า วันเวลาแห่งการเลื่อนระดับขึ้นของไกอามาถึงแล้ว และพวกคุณก็ยังจะรู้อีกว่า พวกเราชาว Arcturian คือผู้พิทักษ์ของไกอา ในช่วงที่เธอกำลังเกิดใหม่อยู่นี้ ซึ่งเป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุดของเธอ พวกเราชาว Arcturian ได้รับการคัดเลือกจากสหพันธ์กาแล็กซีให้มาทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับไกอา ในช่วงแห่งการเกิดใหม่ของเธอนี้ เพราะว่าพวกเราคือผู้ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะสามารถช่วยเหลือไกอา ให้บรรลุเป้าหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอได้ ซึ่งเป้าหมายที่ว่านี้ก็คือการกลายไปเป็นดาวเคราะห์แห่งความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนชาวกลุ่มดาวลูกไก่ ชาวกลุ่มซิริอุส แอดดอมิดัน และชาวกลุ่มแอนตาเรส ก็กำลังให้ความช่วยเหลือไกอา และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนไกอาอย่างขมักเขม้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และที่พวกเราทั้งหมดมาอยู่ที่นี่ ก็เพื่อที่จะมาเตือนให้พวกคุณจดจำให้ได้ว่า กุญแจสู่ความสำเร็จของพวกคุณ ก็คือการดาวน์โหลดเอา และการนำไปตรึงไว้กับพื้นโลก และการผสานรวมเอา และการแผ่กระจายออกมา ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกแบบไม่มีเงื่อนไข ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข การยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไข และการให้อภัยแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งนั่นเป็นคุณสมบัติส่วนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของพวกคุณ ซึ่งโดยอาศัยอารมณ์ความรู้สึกไร้ข้อจำกัดเหล่านี้เอง ที่ทำให้พวกคุณสามารถกลับไปสู่การมีความเมตตากรุณาแบบวางอุเบกขาได้ ซึ่งเป็นทัศนคติของตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณนั่นเอง เมื่อใดที่พวกคุณเลือกที่จะปรับระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตนเอง ให้อยู่ในคลื่นสมองระดับเบต้า แล้วประสบการณ์ส่วนใหญ่ของพวกคุณก็จะอยู่ในมิติที่3หรือต่ำกว่า ซึ่งโลกแห่งความเป็นจริงอันนี้ ก็จะดูเหมือนว่าอยู่นอกตัวพวกคุณ และพวกคุณก็จะมีประสบการณ์กับมัน ผ่านทางจิตสำนึก ความตระหนักรู้ส่วนตัวของใครของมัน ในทางกลับกัน ถ้าเมื่อใดที่พวกคุณปรับระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเอง ให้อยู่ในคลื่นสมองระดับอัลฟาแล้วพวกคุณก็จะรับรู้ได้ ทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน ในเวลาเดียวกัน และในระหว่างที่อยู่ในคลื่นสมองระดับอัลฟานี้ พวกคุณก็จะสามารถมีประสบการณ์กับจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกได้ เพราะว่าพวกคุณกำลังใช้ความตระหนักรู้ของสมองทั้งหมดอยู่นั่นเอง ในคลื่นสมองระดับทีตา พวกคุณก็จะมีประสบการณ์อยู่เฉพาะกับโลกภายในของตัวเองเท่านั้น แต่ก็ยังมีสติรับรู้ถึงร่างกายเนื้อของตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วย และด้วยการฝึกพวกคุณก็จะสามารถเชื่อมต่อกับจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก และพวกคุณก็จะสามารถรับรู้ถึงหัวใจของไกอาได้ด้วย และรวมถึงพวกคุณก็จะรับรู้ข้อมูลต่างๆจากสิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดที่อาศัยอยู่บนโลกได้ด้วย และสุดท้ายเมื่อใดที่พวกคุณเลือกที่จะปรับระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเอง ให้อยู่ในคลื่นสมองระดับเดลต้า พวกคุณก็จะมีประสบการณ์อยู่แต่กับโลกภายในของตัวเองเท่านั้น และแทบจะไม่มีสติรับรู้ถึงความเป็นไปของร่างกายเนื้อในมิติที่3ของตัวเองเลย ดังนั้นพวกคุณจึงสามารถมีประสบการณ์กับจิตสำนึกมวลรวมระดับกาแล็กซีได้ และพวกคุณก็จะสามารถเชื่อมต่อกับกายต่างๆที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าขึ้นไปของตัวเองได้อย่างง่ายดาย
สูง
เพราะว่าพวกคุณกำลังท่องจักรวาลที่อยู่ในแก่นแท้แห่งความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ ต้นกำเนิดของแมทริกซ์หรือแม่พิมพ์ของโลก ในมิติที่3ใดๆซึ่งเป็นโลกแห่งการแบ่งแยก และการมีข้อจำกัดนั้น จะถูกสร้างขึ้นมา และจะถูกบำรุงรักษาเอาไว้ โดยกระแสความคิด ของโลกแห่งความมีขั้วโลกนั้นๆแล้วจากนั้นกระแสความคิดเหล่านั้นก็จะถูกทำให้กลายเป็นสิ่งต่างๆขึ้นมา โดยอาศัยอารมณ์ความรู้สึกแห่งการแบ่งแยก และแห่งการมีข้อจำกัดทั้งหลาย แล้วจากนั้น มันก็จะถูกกระตุ้นต่อไป โดยเจตจำนงร่วมกันของคนทั้งโลก ที่อยากจะมีความเป็นตัวใครตัวมัน แบบสุดขั้วอยู่ ส่วนแมทริกซ์หรือแม่พิมพ์ของโลกในมิติที่5จะถูกสร้างขึ้นมา และจะถูกบำรุงรักษาเอาไว้ โดยกระแสความคิดแห่งความเป็นเอกภพ และแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของสิ่งมีชีวิตทั้งโลก และรวมถึง จะถูกสร้างขึ้นมา และจะถูกบำรุงรักษาเอาไว้ โดยอารมณ์ความรู้สึกแบบไม่มีเงื่อนไข ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข การยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไข การให้อภัยแบบไม่มีเงื่อนไข และเจตจำนงร่วมกัน ที่จะเลื่อนระดับขึ้นของสิ่งมีชีวิตทั้งโลก เมื่อใด ที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณ ขยายขอบเขตออกไป จนเกินเลยข้อจำกัดของมิติที่3แล้ว ภาชนะที่ห่อหุ้มจิตสำนึกความตระหนักรู้อันนั้นอยู่ ก็จะต้องขยายตัวตามไปด้วย ซึ่งกระบวนการนี้ก็จะเหมือนกับการที่ปูเฉฉวน จะต้องหาเปลือกใหม่อยู่เมื่อตัวมันโตขึ้นนั่นเอง ในยุคอดีตกาลของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เมื่อใด ที่มนุษย์คนใดคนหนึ่ง สามารถบรรลุถึงขั้นมีระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ ที่พวกคุณหลายคนกำลังมีประสบการณ์อยู่นี้ได้แล้ว พวกเขาก็จะต้องเลื่อนระดับขึ้นไป ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ร่างกายเนื้อของพวกเขาจะต้องตายลงไปนั่นเอง เพราะว่า ระดับความสั่นสะเทือนของจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเขา สูงเกินกว่าที่ร่างกายเนื้อของพวกเขา จะทานทนอยู่ได้นั่นเอง แต่โชคดีที่ตอนนี้ไกอาและมนุษย์โลกจำนวนมาก รวมถึงปลาวาฬ ปลาโลมา สัตว์ทั้งหลาย และพืชทั้งหลายด้วย กำลังมีระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอยู่ และแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรแร่ธาตุก็ด้วย ก็กำลังมีระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอยู่เช่นเดียวกัน และเพราะระดับความสั่นสะเทือนที่เพิ่มขึ้นของดาวเคราะห์โลกนี่เอง จึงทำให้พวกคุณทุกคนมีโอกาสที่จะได้เลื่อนระดับขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้นโดยไม่ต้องตาย